ถ้าเกิดมีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเวลาเราเลี้ยงลูกๆเด็กๆใช่ไหมคะ
อืม
ส่วนใหญ่พ่อแม่จะตัดสินใจหรือว่าเลือกแทนในหลายๆสิ่งแทนลูกเลย
ค่ะ
กับลูกอีกคนนึงที่คุณพ่อคุณแม่ปล่อยให้ลูกเนี่ยตัดสินใจเองเลยกล้าใช้ชีวิตด้วยตัวเองเลย
หุยดูน่าสนุกนะแบบหลังเนี่ย
<laughs> สองคนนี้เวลาเติบโตขึ้นมาเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันไหมคะ
อืมมีแน่นอนค่ะพี่ซอฟเพราะว่าอันดับแรกเลยเอ่อการรู้สึกถึงอำนาจในตัวตนของเด็กอะค่ะหมายถึงว่าอำนาจในการตัดสินใจในการเลือกใช้ชีวิตของตัวเองอะการเป็นเจ้าของชีวิตนะคะมันก็รู้สึกต่างกัน
อืม ค่ะ อืม อืม
อ่าถ้าเด็กที่คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจให้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวตนของเขาหรือว่าเจ้าของชีวิตของเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะแบบไม่ได้เป็นเจ้าของมันเต็มที่
อ่า
อ่ามันต้องพึ่งพิงคนอื่นมันต้องพึ่งพิงคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดเด็กๆคนไหนที่ได้ลองใช้ชีวิตได้ลองมีชีวิตเป็นของตัวเองได้ลองตัดสินใจเองได้ลองเลือกเองอะค่ะมาตั้งแต่เด็กเขาก็จะรู้สึกว่าตัวตนเขาอะค่ะมีศักยภาพที่จะทำแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองดังนั้นความมั่นใจการแสดงออกถึงความมั่นใจอะค่ะมันก็จะมีต่างกันพี่ซอฟ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อแสดงว่าอย่างที่ชัดที่สุดคือความมั่นใจซึ่งมันฟังดูเหมือนง่ายนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าความมั่นใจมันต่อยอดเป็นอย่างอื่นได้อีกเยอะมากเลย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ใช่ค่ะพี่ซอฟ
วกกลับมาที่เด็กที่มีความมั่นใจอ่ะโอเคดีงามเรียบร้อยนะคะกับเด็กอีกคนนึงที่อยากจะลองเริ่มตัดสินใจหรือเลือกอะไรให้ตัวเองแต่ว่าไม่กล้าค่ะพี่ส้มอาจจะเพราะว่ากลัวตัดสินใจพลาดหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เลือกมาให้เนี่ยก็ดีอยู่แล้วก็เหมาะกับชีวิตเราดีก็เลยไม่กล้าเราจะผลักดันหรือสนับสนุนเด็กๆยังไงดีให้เริ่มที่จะกล้าตัดสินใจเลือกให้ตัวเองอะค่ะ
อือฮึ ใช่ค่ะ อืม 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 คำถามนี้ดีจังเลยว่าเราจะสนับสนุนเด็กๆยังไง เพราะว่าพี่ซอฟใช้คำว่าสนับสนุนไม่ได้ใช้คำว่าเราจะบอกยังไงหรือว่าเราจะทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการสนับสนุนมันเป็นบรรยากาศอะค่ะพี่ซอฟ
อืม
มันไม่ได้มีแค่หนึ่งอย่างสองอย่างแต่ว่าการสนับสนุนเป็นบรรยากาศของการอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
อ่าคราวนี้คุณพ่อคุณแม่เองถ้าสมมติอยากให้ลูกกล้าตัดสินใจกล้าใช้ชีวิตอะค่ะ เอ่อพื้นที่อันดับแรกเลยเนาะต้องมีพื้นที่ในการที่ให้เด็กๆอะค่ะได้ลองใช้ชีวิตหนูได้ลองตัดสินได้ลองอยู่กับสิ่งที่เขาเลือก
อืม ค่ะ
สมมุติของเล่นอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาเลือกมาก็ลองให้เขาได้อยู่กับมันดูว่าสิ่งที่เขาเลือกอะมันเป็นยังไง
อ่า
อ่า ให้เขาลองดูสักครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันจะได้แบบเป็นประสบการณ์ว่าโอเคถ้าเขาเลือกเอง แม่บอกว่าอันนี้มันแข็งแรงกว่าอ่าแต่เขาเลือกเองเขาชอบอันนี้
ค่ะ อ่า
ถ้าสมมติเขาเลือกอันที่เขาชอบมาเล่นแล้วมันพัง เขาก็จะได้เรียนรู้แล้วเราก็จะได้ไปสามารถคุยกับเขาได้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นจากการเลือกในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจ
อืม
อ่าแล้วครั้งต่อไปเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้น
ค่ะ
ลำดับที่สองก็คือท่าทีพี่ซอฟ
ค่ะ
ท่าทีของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม
ต่อการเลือกของลูก เอ่อโดยทั่วไปค่ะถ้าเรารู้สึกว่าลูกเราเลือกสิ่งที่มันตรงข้ามกับเรา
ค่ะ
เราก็จะมีท่าทีแบบเอ้ยอย่าไปเอาเลยซอฟเอาไว้ก่อน
อา ไม่เอาอย่าไปทำเลยฮะ
เอออย่าไปทำเลยแม่เคยแล้วแอบมา
ค่ะ
<laughs> แม่เคยแล้วพ่อเคยแล้วอะไรเงี้ยนะคะอันนี้เราอาจจะต้องลดลงค่ะพี่ซอฟเพราะว่าถ้าเกิดเราเราอุ๊ยอันนี้ก็ไม่ได้ลูกอันนี้แม่เคยแล้วอย่าเลยอันนี้พ่อเคยแล้วมันไม่ดีอะไรเงี้ยคือถ้าเรามีท่าทีอย่างนี้ตลอดเวลาเด็กก็จะไม่กล้าตัดสินใจให้มันเป็นบรรยากาศของการเรียนรู้แล้วก็การสนับสนุนพี่ซอฟดังนั้นมันจะไม่ใช่แค่ทำครั้งเดียวแล้วก็แบบลูกจะแบบมั่นใจขึ้นมาเลย <laughs> ใช่ใช่อย่างที่บอก
<chuckles> ค่ะ อ๋อ ค่ะ เหมือนแบบเปิดสวิตช์ติ๊งลูกมั่นใจเลยค่ะอาก็ต้องค่อย
ใช่มันเป็นมันเป็นกระบวนการพูดอย่างนี้ดีกว่า
ๆค่ะ
อยากให้ผู้ปกครองเน้นที่กระบวนการในการเรียนรู้มากกว่าเน้นที่ผลลัพธ์เดี๋ยวมันจะตามมาผลลัพธ์ที่ดีมันจะตามมาค่ะ
ค่ะ อ๋อโอ้โฮอันนี้ดีมากเลยค่ะพี่ส้มซอฟอยากถามเผื่ออีกนิดหนึ่งสมมุติว่าตอนนี้เราสนับสนุนผลักดันและให้เด็กๆหรือลูกๆของเราเนี่ยลองกล้าที่จะตัดสินใจ
ค่ะ ได้ค่ะ อือฮึ อืม
เขาได้ลองจริงค่ะพี่ส้มแล้วเหมือนอย่างที่พี่ส้มยกตัวอย่างเลยว่าเลือกของเล่นสมมุตินะคะปรากฏว่ามันผิดพลาดมัน fail
ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ
มันจะกลายเป็นว่าเด็กเนี่ยกลัวการที่ตัวเองต้องเลือกด้วยตัวเองไหมคะเหมือนพอฉันได้ลองเลือกปุ๊บโอ้โฮมันแย่มากเลยอะเราไม่มั่นใจหนักกว่าเดิมอีกอะพี่ส้ม
อ่า
ถ้าอย่างงี้ทำไงดีคะ
พี่ส้มคิดว่าอาการแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเด็กแทบทุกคนเลยแม้กระทั่งพี่เราเองเนาะบางทีใช่เราตัวเองบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่น่าเลือกอันนี้เลยเราเลือกพลาดไปแล้วเราแบบอ่าใช่ใช่กระบวนการแบบนี้ค่ะสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นทักษะชีวิตค่ะพี่ซอฟ
โตแล้ว อืม มันจะไม่เลือกแล้วอะไม่อยากเลือกแล้ว อา
มันเป็นทักษะชีวิตที่ทุกๆคนนะคะถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่าบางทีเราหลีกเลี่ยงสิ่งที่เราผิดหวังสิ่งที่ไม่ชอบใจอะไรเงี้ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือพยายามสร้างการเรียนรู้ตรงนี้ให้เด็กตั้งแต่เขายังเล็ก อ่าท่าทีของเราสำคัญมากค่ะสมมุติเขาเลือกพลาดค่ะท่าทีของเราเราอาจจะแบบเอ้ยมาชวนเราเอ้ยไม่เป็นไรมาไม่เป็นไรมาคุยกันมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงบ้างลูกไหนมาเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เอออันไหนที่ลูกเลือกแล้วมันดีเช่นแบบเออเนี่ยลูกเลือกวัสดุแบบเนี้ยเอออันนี้มันดีแล้วแต่ว่าลูกลืมดูวันเดือนปีผลิตใช่ไหม
ค่ะ <chuckles> อ๋อมันเลยกรอบเชียว <laughs>
อ่ามันเลยกรอบเชียวแปลว่าทีหลังถ้าลูกจะเลือกอ่ะลูกอาจจะต้องดูรายละเอียดอะไรบ้าง
อา
เออเขาก็จะจำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ซอฟแต่ถ้าเราแบบเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าเอาตัวนี้
ค่ะ ฉันพูดไปแกไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยอืมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า ใช่ใช่ ใช่ดังนั้นมันก็จะเป็นมันก็จะไปติดที่อารมณ์ผิดหวังแล้วก็อารมณ์เสียใจ
ค่ะ
แทนที่จะลงเข้าไปดูในรายละเอียดว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในในการเลือกของเรา
อานึกถึงถ้าตัวเองเป็นเด็กนะโดนดุมาอย่างเงี้ยปิดประตูใส่เลยอืม
อืม อ่ะใช
ฉันฉันไม่อ่ยากฟังแค่ฉันรู้สึกผิดอยู่มากพออยู่แล้วที่ฉันทำพลาดอะ
ใช่ ใช
โดนคุณพ่อคุณแม่ดุเพิ่มอีกก็คงโอ้ชีวิตฉันจบสิ้นแล้ว
่ จริงค่ะแล้วคแล้วครั้งต่อไปค่ะพี่ซอฟเขาก็จะมีคำพูดแบบว่าอ่ะแม่เลือกเลย
อาแม่เลือกเลยเออจริงค่ะ
อ่ะเอาเอาพ่อเลือกเลยแม่เลือกเลย
เอาที่พ่อชอบเอาที่แม่สบายใจ
ใช่
แต่หนูไม่สบายใจนะ <laughs>
ใช่ใช่แล้วมันก็จะเป็นท่าทีไม่มั่นใจในในการใช้ชีวิตเวลาโตขึ้นอืม
อา ดีมากเลยค่ะ แล้วถ้าสมมตินะคะว่า เฮ้ย เราเปิดโอกาสให้ลูกเราเนี่ยได้กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง
อืม
มีวิธีที่ทำให้มันกำลังพอดีไหมคะพี่ส้มเพราะซอฟเชื่อว่าบางครั้งเนี่ยอะไรที่มากไป
อือฮึ
ลูกเราอาจจะกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองจนเกินไปหรือเปล่า
อืมอืม
ไม่ยอมฟังคนอื่นเลย ฉันอยากจะตัดสินอยากจะเลือกด้วยตัวเอง เพราะฉันเนี่ยเด็ดขาดที่สุด เราจะทำยังไงได้บ้างคะให้มันพอดีพอดีกำลังดีค่ะ
อืมพอพี่ซอฟพูดว่าคำว่าพอดีกำลังดีเนี่ยพอดีของแต่ละบ้านเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
อ่ะไม่เท่ากันด้วย
เออไม่เท่ากันเนาะคราวนี้ครูส้มมีวิธีการสังเกตแล้วกันนะพี่ซอฟ
ค่ะ
อาจจะคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้อง balance ระหว่างความคาดหวังของเราเนาะ
ค่ะ
อ่าความคาดหวังของเรากับเอ่อตัวตนของลูกอ่าขั้นต้นลองดูค่ะว่ามันไปด้วยกันได้มากน้อยแค่ไหน
อืม ค่ะ
ความพอดีมันอยู่ที่อยู่แล้วมันไม่อึดอัดกันทั้งคู่อะค่ะ
อ
อ่าคือบ้านไหนอยู่แล้วแบบคนนึงอึดอัดคนนึงมีความสุขมากในขณะเดียวกันโอ้โหคนนึงแบบมีความทุกข์มากไม่กล้าพูดอีกคนนึงก็แบบว่านิ่งๆหรือแบบว่าไม่ได้รู้สึกอะไรครูส้มคิดว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อย
ื ม อืม
work เท่าไหร่เออดังนั้นถ้าถามว่าพอดีที่บ้านเราอะที่ไหนก็คือที่ทั้งคุณลูกคุณพ่อคุณแม่อยู่แบบสบายๆเออ
ค่ะ อ่า แสดงว่าความว่าสบายๆแต่ละบ้านก็อาจจะมีมิติที่ไม่เท่ากัน ซึ่งอันนี้อาจจะต้องลองสังเกตในครอบครัวตัวเอ่งดูว่าระดับไหน
ใช่ ใช ใช่ ใช่ถ้าถ้าให้บอกเทคนิคเนาะสบายๆหมายถึงว่าเราสามารถพูดความรู้สึกเราได้
อื
อ่าคุณพ่อคุณแม่เองก็สามารถพูดได้ไม่กลัวลูกจนเกินไป
ม ค่ะ
อ่าบางครั้งเรากลัวลูกไม่รัก
กลัวลูกเสียใจ กลัวลูกไม่รักฉัน
ใช่ ใช่เราก็ไม่กล้าพูดดังนั้นอันเนี้ยเราจะตึงแล้วเราจะแบบเครียดแล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณลูกไม่กล้าพูดกลัวคุณพ่อคุณแม่ผิดหวังกลัวคุณพ่อคุณแม่แบบทำงานมาเหนื่อยแล้วก็แบบผิดหวังกับเราอันเนี้ยคุณลูกก็จะอาจจะเอาไปแสดงออกกับเพื่อนที่โรงเรียนหรือว่าที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่า
ดังนั้นพยายามดูว่าสบายแล้วเราสามารถพูดความรู้สึกซึ่งกันและกันได้อะอันนั้นน่าจะเป็นจุดที่พอดีพอดี
อ๋อ
อืม
เอาละค่ะ และนี่ก็คือภารกิจของน้องข้าวปั้นนะคะซอฟค่อนข้างจะชอบ
ค่ะ อือฮึ
มากๆเลยนะคะ กับหัวข้อที่เราคุยกันในวันนี้คือเรื่องของความกล้าและในการตัดสินใจนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่เนี่ยลองไปปรับใช้ลองชวนคุณลูกคุยดู
อือฮึ ใช
อ่
ใช่
ยากลองเลือกอะไรจริงๆเริ่มจากง่ายๆก็ได้นะคะ
ใช่พี่ซอฟ
เมนูอาหารจานข้าวของหวานกินอะไรดี
อืม หรือแม้กระทั่งเดินทางไปโรงเรียนนะคะเส้นทางเปลี่ยนใหม่บ้าง
อ่า อยากลองไปทางไหน
ใช
ก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ
่
ที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีความกล้าและมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ อืม
เวลาของพวกเราก็หมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับรายการสนุกเรียน Active Learning ได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ซอฟกับพี่ส้มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย